คือประเด็นเนี่ยนะครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเนี่ยครับเดินมาใกล้ที่สุดในครั้งนี้ และมันก็ล้มคลืนไป เพราะเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็ให้แก้เฉพาะ ที่มานะครับของสส จากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ เหมือนกับตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 นะ ก็ที่มาของสสเฉกเช่นเดียวกัน แต่ไม่เคยได้รับการแก้ไขในประเด็นอื่นเลย ทีนี้เนี่ยนะครับ คุณมีชัยฤชุพันธ์เนี่ย ก็ออกแบบรัฐธรรมนูญที่แก้ไขยาก
ค่ะ
นั่นก็คือเนี่ยนะครับต้องใช้เสียงวุฒิสภา1 ใน 3ในวาระที่1และในวาระที่
ค่ะ
3วาระที่2เนี่ยยึดเสียงข้างมาก นะครับวาระที่1เนี่ยต้องเป็นเสียงข้างมากและในเสียงข้างมากนั้น จะต้องมีวุฒิสภา1 ใน 3เราต้องรู้อย่างหนึ่งว่าอำนาจใดที่ให้กันไปแล้วเนี่ย
อืม
มันยากที่จะดึงคืน ดังนั้นเนี่ยนะครับในการทำ MOA ระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนนั้นเนี่ย มันก็เพียงแค่เรื่อง การแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีสสร
อืม
นะครับและก็ขั้นตอนการทำประชามติ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เนี่ยนะครับที่จะไปตกลงกันก่อนว่าจะต้องไปตัดอำนาจสวซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก คือภูมิใจไทยเองก็จะไปการันตีเรื่องนี้เนี่ยยิ่งจะเข้าตัว
อืม ค่ะ
ถ้าไปการันตีว่าก็ให้ตัดอำนาจสวเลย นะครับเขาก็ยังเรียกสวสีน้ำเงินอยู่เห็นไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับมันจึงไม่ได้พูดในขั้นตอนรายละเอียดก็กำหนดเป้าหมายปลายทาง นะครับแล้วก็ต้องไปยึดเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีก นะครับที่ห้ามมิให้มีสสร มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ท้ายที่สุดก็จบลงที่ 20 หยิบ 1 เป็นกรรมาธิการ2คณะ
อืม ค่ะ
ยกร่างรัฐธรรมนูญ1คณะฟังความคิดเห็น1คณะ ทีนี้พอมาตรา 256/28 เนี่ย ว่าจะต้องตัดเสียงสว1 ใน 3ออกไป ข้อเท็จจริงอันนี้เนี่ยนะครับ อย่างไรเนี่ยวาระ3เนี่ยมันผ่านยากอยู่แล้ว
อืม
แม้ว่าสมมุติว่าวาระที่2ผ่านไปได้
ค่ะ
วาระที่3ก็ต้องตายคาสภาอยู่ดี เหมือนเนี่ยนะครับเหมือนไป เสนอให้นะครับให้เขานอกจากยกมือให้และตัดแขนตัวเองข้างเนี่ย
อืม
มันเนี่ยนะครับมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นมาได้
แม้ว่าจะยอมตามสวให้คงอำนาจ1 ใน 3ก็ตามหรือเปล่าคะ
คือไม่ใช่ก็คือหมายความว่าถ้าสวยังมีอำนาจ1 ใน 3เนี่ย ในวาระที่3มันก็ผ่านไปเพราะเป็นการประนีประนอมกันมาตั้งแต่ ในวาระที่
อืม
1นะครับแล้วก็ในการแปรยติ ในที่ประชุมใหญ่ก็มีหลากหลายเรื่องราว นะครับที่ไม่ได้เป็นไปตามมติของคณะกรรมาธิการ
อืม
เพราะนี่นะครับ อย่างไรก็ตามในความเห็นผมนะ ถ้าเมื่อวานนี้นะครับเอาละ นะครับแก้ ไม่สามารถนะครับ ที่จะเนี่ยนะครับที่จะต่อสู้ในประเด็น ที่กรรมาธิการเสียงข้างมากเคยตัดอำนาจของสว และยังจะต้องไปพึ่งเสียงสวในวาระที่3เนี่ย คือผมมองดูว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็จะเกิด คณะกรรมาธิการทั้งสองคณะนี้อยู่
อืม
และเนี่ยนะครับก็ใช้อารมณ์ร่วมของสังคม ในการทำงานร่วมกันเพราะว่า ตัวแทนก็มาจากทั้งสองสภา เพราะเนี่ยนะครับต่อให้พรรค ประชาชน ได้เสียงเกินครึ่ง ก็ไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะ
อืม
เพราะว่าต้องใช้เสียงสว1 ใน 3
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครมันจะกล้าตัดอำนาจตัวเอง และตัวเองเนี่ยนะครับ ก็เจอเรื่องราวกันมามากอยู่แล้วสวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทยเขาจะไปการันตีได้ยังไง ว่าเขาสามารถสั่งการสวได้
อืม
นะครับ เพราะยิ่งไปการันตีถึงขั้นว่าขนาดว่าให้ตัดแม้กระทั่งอำนาจของตัวเองยังสั่งการได้เนี่ยนี่มันเป็นปัญหา
อือฮึ ค่ะ
ภาษานักเคลื่อนไหวที่ผมพูดหลายครั้งว่ามีเหตุผล ได้ประโยชน์รู้ประมาณนะ คือผมเองก็เห็นว่าเมื่อวานนี้ ถ้าใจแข็งก็ไปหน่อยเอาไม่ก็ถือว่าก็เอาละ1 ใน 3ก็1 ใน 3เพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย นะครับสวก็มีตัวแทนเข้ามาเป็นคณะกรรมาธิการ
ค่ะ
และในคณะกรรมาธิการนั้นก็นับตัวเลขปัจจุบันเนี้ย เสียงของฝ่ายค้านซึ่งบวกทั้งพรรคประชาชนด้วยนั้นเสียงจะมากกว่าสวบวกรัฐบาลเนี่ย1 เสียง นะครับเมื่อเลือกกันไปแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม พอเกิดคณะกรรมาธิการเนี่ย นะครับในการทำ รัฐธรรมนูญในแต่ละมาตราเนี่ย ยกเว้นหมวด1หมวด2เนี่ย ก็จะบังเกิดตามความประสงค์ตามความต้องการ เพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้แล้วก็เป็นปัญหา
ค่ะ
นะครับเช่นเรื่อง ถ้าไปตัดเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาทีนี้เป็นปัญหาสาธารณะใหม่ ความจริงเนี่ยแค่ผ่านประตูไปเมื่อวานนี้ก็จบไปแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่า ก็ชิงไหวชิงพริบ พอมันมีปัญหามาตรานะครับมาถึงมาตรานี้ ก็ไม่พอใจแล้วก็จะระดมรายชื่อในการจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ไว้วางใจ
151ใครจะไปนอนรอตายอยู่ที่การอภิปรายซึ่งแพ้แง่ๆอยู่แล้ว
อืม
นะครับเขาก็อ่านรู้เขารู้เรากันหมดอยู่แล้วเมื่อวานนี้ผมไม่นั่งออกรายการข่าวมันก็ว่อน นะครับ
อืม
ข่าวมันก็ว่อนอยู่แล้ว การยุบสภาเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีทางเลือกอื่น
ค่ะ
เพราะนี่ครับถ้าปล่อยถูกไม่ไว้วางใจก็จะเป็นนายกที่เป็นประวัติศาสตร์ถูกคว่ำกลางสภานะ
อืม
เห็นไหมทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อไม่มีการประนีประนอมกันอะไรกัน และเนี่ยครับต้องการเป้าหมายเพียงแค่เฉพาะหน้าสั้นๆเพราะ จะไปอธิบายว่าฉีก MOU ก็มันก็ไม่มีเนื้อหาว่าไปฉีกตรงไหนอย่างไรเพราะว่า นะครับแม้ว่าต้องใช้เสียง1 ใน 3อยู่มันก็ยังอยู่ในเงื่อนไข
อืม
นะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุด บรรดานักการเมืองทั้งหลายเนี่ย ต้องการเพียงแค่ยึดเสียงข้างมาก นะครับแต่ว่าคุณมีชัยเขาเขียนล็อกก็ไปนั้น แล้วสวมาเป็นเจ้าของเขาจะยอมเสียทำไม นะครับไม่ได้มีพระเวสสันดรสักคนเนี่ย เขาก็ต้องปกป้องอำนาจหน้าที่สิทธิของเขาอะ
ค่ะ
ท้ายที่สุดมันก็ต้องคว่ำ และก็ครั้งหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแทบจะหาทางเป็นไปได้ยากมากที่สุด นี่เพราะครั้งนี้เนี่ยครับเดิมพันยอมเสียขนาดนี้แล้วเนี่ยอีกนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะเดินใกล้แม้ว่า มันอาจจะขัดใจบ้างอะไรบ้าง แต่ว่านี่ต้องรู้ว่านี่ครับมันไม่มีใครได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
คุณจะเอาอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ยังไง
ใช่
นะครับเพราะมันเขียนกติกาไว้อย่างนี้ ถ้าเป็นภาษาเนี่ยนะครับภาษากันมันก็ต้องทีละคำทีละคำทีละคำไป
อืม
จะฟาดทีเดียวจานเดียวใส่ปากมันก็ใส่ไม่ได้ปัญหาก็รู้อยู่แล้วว่าปลายทางพวกนี้ก็ไม่เอาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นไอการที่จะประนีประนอมเพื่อวาระสามจะได้ผ่านเนี่ย แล้วก็บรรลุกันนั้นนะครับมันต้องคุยกันมันต้องเจรจากัน นะครับพอนะครับไม่เป็นไปตามนั้นพวกก็ประกาศที่จะเอาคืนกันแบบสดๆก็คือที่จะล่ารายชื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม ค่ะ
ใครจะนั่งรอถูกนั่งเชือดในสภาล่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าผลลัพธ์รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นเสียงข้างน้อย